ปัจจุบันพบผู้ป่วยโรคเลือดออกในสมองเพิ่มมากขึ้นประมาณร้อยละ 10 ถึง 15 ซึ่งผู้ป่วยเหล่านี้จะเกิดความพิการไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ทำให้ต้องพึ่งพาญาติ ทำให้ญาติหลายคนเกิดความเครียด วิตกกังวล ไม่กล้าปฏิบัติต่อผู้ป่วย ดังนั้นหน่วยงานศัลยกรรมประสาทจึงได้จัดเตรียมความพร้อมและให้ข้อมูลแก่ญาติ เพื่อเตรียมผู้ป่วยกลับบ้าน และสามารถนำความรู้ไปดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องที่บ้านได้
การกระตุ้นประสาทรับความรู้สึกในผู้ป่วยบาดเจ็บสมองที่ไม่รู้สึกตัว จัดทำโดย หน่วยประสาทวิทยาและจิตเวช โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ วัตถุประสงค์ 1. ญาติหรือผู้ดูแลมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการกระตุ้นประสาทรับความรู้สึกในผู้ป่วยบาดเจ็บสมองที่ไม่รู้สึกตัว 2. ญาติหรือผู้ดูแลสามารถปฏิบัติการกระตุ้นประสาทรับความรู้สึกในผู้ป่วยบาดเจ็บสมองที่ไม่รู้สึกตัวได้ถูกต้อง 3. ญาติหรือผู้ดูแลมีความมั่นใจในการมีส่วนร่วมการกระตุ้นประสาทรับความรู้สึก การประเมินสภาพผู้ป่วยก่อนการกระตุ้นประสาทรับความรู้สึกในผู้ป่วยบาดเจ็บสมองที่ไม่รู้สึกตัว โดยซักประวัติข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยเพื่อสอบถามการใช้ชีวิตประจำวัน ลักษณะนิสัย สิ่งที่ผู้ป่วยคุ้นเคยและมีความหมายต่อผู้ป่วย ก่อนเริ่มทำการกระตุ้นประสาทรับความรู้สึก การกระตุ้นประสาทรับความรู้สึกประกอบด้วย 1. การสัมผัสและการเคลื่อนไหว 2. การรับกลิ่น 3. การรับรส 4. การได้ยิน 5. การมองเห็น การกระตุ้นประสาทรับความรู้สึกด้านการสัมผัสและการเคลื่อนไหว ใช้วิธีการเช็ดตัวแบบแผ่วเบาสลับกับการเช็ดถูด้วยผ้าเช็ดตัวที่ขรุขระกับความลื่นของสบู่ การใช้อุณหภูมิของน้ำที่แตกต่างกันเช็ดตัว แช่มือ เท้า การนวดด้วยน้ำมันหอมระเหย ซึ่งกระบวนการทั้งหมดใช้เวลานาน 30 นาที อุปกรณ์ 1. กะละมัง น้ำอุ่น และน้ำเย็น 2. ผ้าถูตัวและผ้าเช็ดตัว 3. สบู่ถูตัว โลชั่น ขั้นตอนการปฏิบัติ เตรียมเครื่องใช้ไปที่เตียง ปิดประตูหน้าต่างหรือกั้นม่านให้มิดชิด บอกให้ผู้ป่วยทราบก่อนการกระตุ้นทุกครั้ง ใช้ผ้าคลุมตัวผู้ป่วยแล้วถอดเสื้อผ้าออกให้หมด เช็ดตัวผู้ป่วยด้วยน้ำอุ่นสลับกับน้ำเย็น โดยเริ่มต้นการเช็ดที่ใบหน้า แก้ม คาง แขน ลำตัว และขาทั้งสองข้าง ใช้ความแรงหนักเบาของการสัมผัสขณะเช็ดตัวให้ผู้ป่วย การเช็ดตัวแบบแผ่วเบาสลับกับการถูแรงๆ ใช้ผ้าเช็ดตัวที่ขรุขระสลับกับความลื่นของสบู่ ใช้สบู่ที่ผู้ป่วยคุ้นเคยและใช้เป็นประจำ แช่มือของผู้ป่วยด้วยน้ำอุ่นสลับกับน้ำเย็น สังเกตการตอบสนองของผู้ป่วยขณะกระตุ้นด้วยว่าผู้ป่วยมีการตอบสนองอย่างไร จากนั้นแช่มือของผู้ป่วยด้วยน้ำเย็น สังเกตการตอบสนองของผู้ป่วยขณะกระตุ้น และแช่เท้าของผู้ป่วยด้วยน้ำอุ่นสลับกับน้ำเย็นเช่นเดียวกัน